องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ได้ตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องเสริมสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่เข้ามาอยู่ในชุมชนพื้นที่จังหวัดชลบุรี ตามนโยบายที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้แถลงต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ด้านที่สี่ การสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินซึ่งเป็นการตอบสนองด้านการบริการสาธารณะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์อาชีพนักดับเพลิงกันค่ะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะ ว่าอาชีพนักดับเพลิงเนี่ย ต้องทำงานอะไรบ้าง ต้องทำงานที่ไหน วันนี้นะคะ เราจะได้ไขข้อสงสัยของอาชีพนี้แล้วค่ะโดยวันนี้นะคะ เราได้อยู่กันที่ศูนย์ดับเพลิงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีกันค่ะ เรามาทำความรู้จักกับอาชีพนี้กันเลย ไป
เดี๋ยววันนี้เราจะไปสัมภาษณ์พี่นักดับเพลิงกันเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายไทยโชติตันเตง
ดิฉันนางสาวณัฐฐาพร รอดบรรจบ พวกเรามาจากโรงเรียนชลปัญญานุกูลค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่กับพี่นักดับเพลิงแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อธีรพลศักดิ์โสดานะครับ ชื่อเล่นชื่อเทนนะครับ ตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติงานนะครับ สังกัดฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับ
ครับ ผมขอเรียกว่าพี่เทนนะครับ
ได้เลยครับผม
เอ่อผมขออนุญาตสัมภาษณ์พี่เทนนะครับ
ครับ
คนจะเป็นนักดับเพลิงนี่ต้องจบสาขาอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อ่าต้องบอกก่อนเลยครับว่าอาชีพนักดับเพลิงเนี่ยครับมันมีมากมายนะครับในเมืองไทย มีทั้งรูปแบบข้าราชการ มีทั้งรูปแบบของอาสาสมัครนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะพูดถึงในด้านของหน่วยงานราชการในภาครัฐนะครับ จริงๆแล้วขั้นต่ำเนี่ยก็อยู่ที่วุฒิปวชนะครับ ทุกสาขาอาชีพนะครับ ที่จะเข้ามาทำงานในเรื่องของการเป็นนักดับเพลิง ก็มีการสอบเข้ามา แล้วก็มีการเทสร่างกายเข้ามาครับผม
รายได้ของนักดับเพลิงมาจากไหน
ในรูปแบบของเป็นพนักงานจ้างนะครับ ก็ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับผม เพราะว่าในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี้ยังไม่มีค่าเสี่ยงภัยให้กับนักดับเพลิงครับ
ครับ บอกลักษณะของการทำงานนักดับเพลิง
นักดับเพลิงของอบจของเรานะครับ ก็ปฏิบัติงานด้านการช่วยเหลือสังคม ไม่ว่าจะเป็นด้านของอุทกภัยวาตภัย แล้วก็สาธารณภัยทุกอย่างนะครับ ที่เกิดขึ้นในจังหวัดชลบุรีของเราครับ
และนักดับเพลิงนี่จำกัดอายุไหมครับ
อายุก็คือขั้นต่ำที่ สิบแปด ปีครับ
มีเหตุการณ์ไหนที่พี่เอ่อท้าทายที่สุดไหมครับ
ต้องบอกเลยครับว่าเป็นอาชีพที่ หลายๆคนก็มีความใฝ่ฝันที่อยากเข้ามาทำงานในเรื่องของการผจญเพลิงหรือว่างานช่วยเหลือตอบโต้ภัยพิบัติต่างๆครับอาชีพที่ที่ทำอยู่นี้คือมีความเสียสละแล้วก็ มีความท้าทายมากครับเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นที่สุดก็คือเหตุการณ์เพลิงไหม้โรงงานอุตสาหกรรมที่เก็บสารเคมีนะครับอยู่ทางกิ่งแก้วนะครับทางอบจของเราเนี่ยก็ได้รวมทีมเข้าไปช่วย เป็นเหตุการณ์ที่เราสูญเสียนักดับเพลิงเนี่ยหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บ ค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับแล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่พิการตลอดชีวิตนะครับในอาชีพนี้เราก็มีโอกาสที่เข้าไปร่วมปฏิบัติงานเพราะว่า เป็นภัยที่ใหญ่นะครับใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ในการเข้าไปผจญเพลิง ก็เป็นเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะต้องท้าทายพอสมควรครับเป็นเหตุการณ์ที่พี่ที่เจอมาล่าสุดครับ
ลักษณะเฉพาะของอาชีพนักดับเพลิงมีอะไรที่แตกต่างจากอาชีพอื่นบ้างไหมคะ
ครับส่วน ลักษณะเฉพาะของงานดับเพลิงนะครับ จะค่อนข้างแตกต่างจากอาชีพทั่วไปครับนักดับเพลิงเนี่ยต้องมีสภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีความพร้อมอยู่ตลอดเวลาในการตอบโต้ภัยพิบัติต่างๆครับร่างกายต้องแข็งแรงแล้วก็ต้องมีความรู้ในด้านใช้อุปกรณ์ต่างๆและเครื่องมือที่หลายๆอาชีพที่ไม่เคยได้ใช้กันครับ
ก่อนจะเป็นนักดับเพลิงต้องเอ่อฝึกอบรมอะไรก่อนไหมคะ
อาชีพนักดับเพลิงนั้นต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องของการดับเพลิงขั้นต้นนะครับ นักดับเพลิงเราต้องถูกฝึกเรื่องของการดับเพลิงขั้นต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าวันแล้วก็ไปต่อในเรื่องของดับเพลิงขั้นขั้นสูงนะครับอยู่ที่ประมาณสิบห้าวันแล้วก็จะต่อไปเรื่องของ ดับเพลิงที่รูปแบบทันสมัยขึ้นก็มีหลากหลายองค์กรที่เปิดให้กับนักดับเพลิงของเราเข้าไปเรียน ก็จะมีด้านทั้งการกู้ภัยที่สูงการขับเรือการกู้ภัยในกระแสน้ำเชี่ยวครับผม
อยากให้พี่เทนช่วยพาไปดูอุปกรณ์เครื่องมือแล้วก็รถที่ใช้ในการออกปฏิบัติงานหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับผมไปดูกันเลยครับ ครับผม ต่อไปนี้จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับสำหรับนักดับเพลิงนะครับที่ต้องมีประจำตัวทุกคนนะครับสำหรับการปฏิบัติงานเรื่องของการผจญเพลิงหรือว่าการทำงานที่มี สารเคมีหรือพื้นที่อับอากาศนะครับจะมีนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจ เอส ซี พี เอ นะครับหรือเป็นอุปกรณ์ อากาศอัดถังนะครับที่ใช้เวลาที่เข้าไปในกลุ่มควันมากๆหรือเข้าไปค้นหาหรือเข้าไปผจญเพลิงนะครับนักดับเพลิงต้องสวมใส่ทุกคนนะครับ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ เป็นอุปกรณ์สำหรับเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยไม่ว่าจะเป็น ทางสูงนะครับในกรณีที่มีผู้ประสบภัยตกไปในเหวหรือภูเขาก็จะมีทีม กู้ภัยที่สูงนะครับโดยใช้อุปกรณ์เชือกแล้วก็มีเปล ในการลำเลียงขึ้นมานะครับ โอเคครับ ต่อไปนี้จะเป็นเรื่องของชุดผจญเพลิงแต่ละบุคคลนะครับ ที่นักดับเพลิงต้องสวมใส่เวลาปฏิบัติงานทุกครั้งนะครับ มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากหัวก่อนนะครับ ก็เป็นหมวกนะครับเฮลเมตนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์สำคัญที่คอยปกป้องศีรษะของนักดับเพลิงนะครับ สามารถกันความร้อนได้ แล้วก็มีไฟฉาย มี face shield ที่ป้องกันรังสีเรื่องของความร้อนนะครับ ต่อไปที่เห็นอยู่ข้างในนะครับจะเรื่องของ hood นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ป้องกันเรื่องของความร้อนเวลาที่นักดับเพลิงสวมใส่หน้ากากนะครับ ต่อไปนะครับจะเห็นชุดนะครับเนี่ย นะครับ ชุดจะเป็นเสื้อนะครับที่เป็นชุดที่ทนความร้อนนะครับ ต้องใส่ทุกครั้งเวลาที่ปฏิบัติงานนะครับ ชุดนี้จะหนาอยู่ที่สองชั้นนะครับ เป็นผ้ามาแมทกันไฟครับ ส่วนกางเกงครับผมก็จะเป็นกางเกงที่ เป็นกางเกงดับเพลิงเช่นเดียวกันนะครับ ที่ทนความร้อนเหมือนกันนะครับนักดับเพลิงต้องสวมใส่ทุกครั้งเวลาที่ปฏิบัติงาน ต่อไปนะครับจะมีถุงมือถุงมือที่ใช้สำหรับเวลาผจญเพลิง ค่อนข้างที่จะหนานะครับ ทนความร้อนได้ดี หยิบจับอะไรก็ค่อนข้างลำบาก แล้วก็กันบาดได้ด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นอุปกรณ์ไม่ว่าเป็นแมสนะครับ หรืออุปกรณ์ที่สวมใส่เวลานักดับเพลิงทำงานที่มีกลุ่มควัน หรือว่ามี มีอันตรายจากเช่นสารเคมีนะครับ จะต้องมีการสวมใส่หรือโหลดอากาศเข้าไปนะ ด้านหลังเป็นอุปกรณ์ถังเก็บอากาศนะครับ เอส ซี บี เอ นะครับ ทำงานพร้อมกันกับหน้ากาก น้องมีข้อสงสัยอยากจะลองใส่ดูไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ โอเคนะครับ ส่วนในการสวมใส่ชุดดับเพลิงนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ใส่ฮู้ดก่อนนะครับ แล้วส่วนที่สองก็คือเป็นการใส่กางเกงแล้วก็รองเท้านะครับ เพื่อง่ายต่อการปฏิบัติงานให้รวดเร็ว การฝึกของนักดับเพลิงเราเนี่ยจะต้องมีการจับเวลาทุกครั้งเวลาที่สวมใส่ชุดดับเพลิง คนละไม่เกิน หนึ่งนาทีนะครับ ครับ ส่วนในชุดของนักดับเพลิงที่สวมใส่นะครับ เป็นชุดดับเพลิงที่ถูกออกแบบมาสำหรับทนความร้อนตั้งแต่ สี่ร้อย ถึง หกร้อย องศาในการปฏิบัติงานครั้งหนึ่งนะครับ ออกแบบมาที่ทนความร้อนแล้วก็กันกันน้ำนะครับ เวลาที่นักดับเพลิงสวมใส่เนี่ย จะต้องถูกสวมใส่ตั้งแต่ข้างในสู่ข้างนอกนะครับ นี่คือเป็นเอี้ยมนะครับสำหรับสวมใส่เวลาให้กระชับตัวนะครับ ต่อไปเราสวมเสื้อนะครับ รู้สึกไหมครับ ฮูดเนี่ยเอาไว้พวกป้องกันในเรื่องของศีรษะแล้วก็ทรงผมของเรานะครับ ว่า ถ้ามันเกิดตัวรังสีความร้อนอาจจะทำให้เราผมเราไหม้ได้ครับ โอเคครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ ในการใส่ชุดดับเพลิงในครั้งนี้
รู้สึกร้อนและอึดอัดมากเลย
โอ้โห ร้อนร้อนมากไหมครับ
มาก
น้องแค่ใส่เสื้อนี้ยังอึดอัดใช่ไหมครับ
อึดอัดมากค่ะ
นะครับ ในอาชีพนักดับเพลิงนะครับ ต้องมีความอดทนแล้วก็ต้องมีการฝึกฝนเรื่องของการซ้อมใส่ชุด หรือว่าการปฏิบัติงานภารกิจอัคคีภัยต่างๆ ทุกคนต้องมีความพร้อมสำหรับอาชีพนี้ครับผม
ค่ะก็ตอนนี้อยากให้พี่เทนช่วยอธิบายรถที่ใช้ปฏิบัติภารกิจในแต่ละครั้งหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับผม ครับผมมาดูในส่วนเรื่องของ รถที่ใช้ปฏิบัติภารกิจในแต่ละครั้งนะครับ ก็จะมีส่วนคันนี้เป็นรถดับเพลิงโฟมเคมีนะครับ ที่ใช้ปฏิบัติภารกิจในเรื่องของการดับเพลิงที่ ไม่สามารถใช้น้ำดับได้ อันนี้จะเป็นรถบรรทุกโฟมเคมีนะครับ อยู่ที่ สองพันลิตรนะครับ แล้วก็จะมีน้ำความผสมโฟมอยู่ที่สองพันลิตรนะครับเราพาน้องๆเข้ามาดูในเรื่องของอุปกรณ์แต่ละครั้งที่เราใช้ปฏิบัติภารกิจครับ ครับนี่จะเป็นห้องสำหรับนักดับเพลิงที่ เวลาเดินทางไปปฏิบัติภารกิจแต่ละครั้งนะครับ ที่จะนั่งโดยสารได้อยู่ที่ประมาณ สี่สถานีนะครับด้านหน้าก็จะเป็นห้องคนขับแล้วก็ผู้สายที่คอยประสานงานในการ เป็น navigator ในการเดินทางแต่ละครั้งครับ ส่วนต่อไปจะเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ที่ใช้ในเรื่องของ งานดับเพลิงนะครับ อันนี้จะมีหัวฉีดดับเพลิง เป็นหัวฉีดดับเพลิงที่ใช้ลักษณะพิเศษคือเป็นหัวฉีดดับเพลิงที่ใช้ดับเพลิงในอาคารนะครับ ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ สามารถปรับงานได้ อันนี้ก็จะเป็นหัวฉีดดับเพลิงเช่นเดียวกันครับ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ดับเพลิงได้หลายรูปแบบเหมือนกัน ส่วนคันนี้นะครับจะมีอุปกรณ์หัวฉีดที่เป็นม่านน้ำป้องกันเวลาที่ มีรถบรรทุกแก๊สหรือบรรทุกน้ำมันที่เกิด ไฟไหม้นะครับ ก็จะมีหัวฉีดที่คอยเป็นโปรเทคเรื่องของป้องกันรังสีความร้อนเพื่อไม่ให้แพร่กระจายไปติดด้านข้างก็จะมีหัวฉีดตัวนี้ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลที่ใช้
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลที่ใช้
ใช้ control เรื่องของไฟส่องสว่างเวลา
ใช้ control เรื่องของไฟส่องสว่าง เวลา
ออก
ออก
ปฏิบัติภารกิจในเรื่องของข้างคืนนะครับรถคันนี้จะมีไฟส่องสว่างอยู่ครับ
ปฏิบัติภารกิจในเรื่องของข้างคืนนะครับรถคันนี้จะมีไฟส่องสว่าง
อ่าอันนี้ก็จะเป็นหัว control นะครับสำหรับเวลาที่
อ่าอันนี้ก็จะเป็นหัว control นะครับสำหรับเวลาที่
ใช้
ใช้
control ไฟด้านหลังครับ
control ไฟด้านหลังครับ
ส่องแสงสว่างเวลากลางคืนสามารถ
ส่องแสงสว่างเวลากลางคืนสามารถ
ยืดหดได้
ยืดหดได้
ครับผมก็จะมี
ครับผม ก็จะมี
สามารถหมุนได้สามร้อยองศา
สามารถหมุนได้สามร้อยองศาครับ
โอเคครับต่อไปนะครับจะไปดูเรื่องของอุปกรณ์ประจำท้ายรถนะครับ ของรถดับเพลิงโฟมเคมีนะครับ อันนี้จะมีหัวฉีดที่เป็นหัวหัวฉีดแรงดันสูงนะครับ ที่ติดมากับรถเลย เวลาที่รถดับเพลิงมาถึงปุ๊บเนี่ยเราจะไม่ต้อง วิ่งสายที่เป็นสาย นิ้วครึ่งหรือสองนิ้วนะครับ ถ้ามีเหตุเพลิงไหม้ที่เป็นรถกระบะหรือรถต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้สาย ขนาด ประจำรถนะครับ วิ่งเข้าไปแล้วก็สตาร์ทเครื่องฉีดดับได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องต่อสายให้ยุ่งยากนะครับ อันนี้สำหรับเพลิงที่เร่งด่วนนะครับ นะครับต่อไปก็จะเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ที่เวลาที่นักดับเพลิงเนี่ยเข้าไปทำงานในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเลยเนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์เครื่องกำเนิดไฟฟ้า ไว้ใช้ไม่ว่าจะเป็น ไฟส่องแสงสว่างหรือเลื่อยยนต์ต่างๆ ที่ต้องมีการใช้ไฟฟ้านะครับ ก็มี เครื่องต้นกำเนิดไฟฟ้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสายดับเพลิงที่ประจำอยู่บนรถนะครับ จะมีสายขนาด นิ้วครึ่งกับสองนิ้วครึ่งนะครับ ที่เอาไว้สำหรับรับน้ำหรือส่งต่อน้ำได้ครับ ที่ต้องมีประมาณยี่สิบเส้นต่อคันนะครับ อันนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้สำหรับเวลา ใช้โฟมนะครับ โฟมเคมีรถคันนี้จะมีโฟมอยู่ที่ประมาณ สองพันลิตรนะครับ นักดับเพลิงก็ต้องต่อสายขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งเข้าไปที่ จุด จุดรับโฟมนะครับ แล้วปล่อยออกไป โดยที่จะมีหัวฉีด แบบใช้โฟมโดยเฉพาะครับไปครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องระบบเครื่องยนต์ที่ใช้ เป็นต้นกำลังในการ ใช้น้ำดับเพลิงนะครับ นี่คืออุปกรณ์ควบคุม control ทั้ง ทุกอย่างนะครับที่อยู่บริเวณด้านหลังรถนะครับ มีทั้งวาล์วน้ำในการจ่ายรับน้ำปล่อยน้ำออก แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้เร่ง แรงดันของน้ำนะครับ จะอยู่แผงด้านหลังหมดเลยครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าคนที่เป็น driver หรือคนขับรถนะครับ ต้องเป็นคน control พวกนี้ครับ โอเคครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับที่มีประจำรถโฟมอยู่ก็จะเป็น อุปกรณ์ดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้งหรือ dry chemical นะครับที่ใช้ดับเพลิงประเภทได้หลายประเภทนะครับ ที่มีอยู่ประจำตัวรถนะครับ ที่อยู่ด้านบน ส่วนต่อไปนะครับก็จะมีเรื่องของหัวฉีด หัวฉีดที่ใช้ในการดับเพลิงโฟมเคมีนะครับ จะมีอยู่สองหัวนะครับ เพราะว่า เวลาที่นักดับเพลิงไปถึงแล้วจำเป็นต้องใช้โฟมเนี่ยจะต้องมาหยิบหัวฉีด ที่เป็นหัวฉีดโฟมโดยเฉพาะที่บริเวณข้างของตัวรถครับ ครับต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์กู้ภัยที่ประจำเหมือนตัวรถนะครับ เวลาที่รถดับเพลิงมาถึงเนี่ยต้องมีการรับน้ำจากประปาหัวแดงเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ในการในการเปิดประปาหัวแดงและการรับน้ำนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์พวกขวานชะแลงต่างๆ เวลานักดับเพลิงต้องไปเข้าไปเจาะหรือทำลายครับผมก็จะมีพวกสนามที่ใช้ในเรื่องของการ ทำงานภารกิจเร่งด่วนนะครับ นี่คือในส่วนของอุปกรณ์กู้ภัยประจำรถครับ นี่คือด้านด้านในของตัว ห้องโดยสารของนักดับเพลิงที่อยู่กันนะครับ สามารถบรรทุกคนได้ สามถึงสี่ คนครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็พี่เทนมีอะไรอยากบอกน้องๆที่อยากจะมาเป็นนักดับเพลิงบ้างไหมคะ
ครับผมในส่วนน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับด้านงานดับเพลิงหรืออยากจะเรียนรู้เรื่องของการดับเพลิงก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับได้ตลอดเลยครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่เทนมากๆเลยนะคะที่ยอมเสียสละเวลามาแนะนำอาชีพนักดับเพลิงให้พวกเราได้เรียนรู้กันค่ะต้องขอขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ